ตะวันฉาย PK แสนชัย แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอ เปิดเผยเคยเห็นฝีมือของ ฟาบริซิโอ อันดราเด แชมป์โลกวัน MMA รุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งมาแล้วด้วยตาตัวเอง ฟาบริซิโอ อันดราเด แชมป์โลกวัน MMA รุ่นแบนตัมเวทเตรียมกระโดดข้ามสาย หวังสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์โลก2ชนิดกีฬาปะทะกับโจนาธานแฮ็กเกอร์ตี แชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นเดียวกัน โดยมีตำแหน่งแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทที่ว่างอยู่เป็นเดิมพันในศึก ONE Fight Night 16 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในช่วงเวลาไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา 7 นาฬิกาของวันเสาร์ที่วันที่ 4 พฤศจิกายน 66 โดย ฟาบริซิโอ นั้นเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในฐานะสุดยอดนักกีฬาการต่อสู้แบบผสมผสาน MMA ผู้ไร้พ่ายโดยสามารถขึ้นไปนั่งบัลลังก์ของรุ่นได้สำเร็จจากการระเบิดฟอร์มไล่ถลุงเอาชนะ TKO จอห์นลินีเคอร์ นักสู้เพื่อนร่วมชาติไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ในศึก ONE Fight Night 7 เมื่อเดือนกพ.ที่ผ่านมา แต่หากมองย้อนกลับไปก่อนที่ ฟาบริซิโอ จะเข้ามาเซ็นสัญญากับวันในปี 2563 และโด่งดังในฐานะนักกีฬา MMA ผู้ไร้พ่ายนั้น นักสู้จอมซ่าจากบราซิลรายนี้เข้าสู่เส้นทางศิลปะการต่อสู้ด้วยการเริ่มฝึกมวยไทยเป็นอย่างแรก ก่อนจะเดินสายตระเวนแข่งขันทั้งในกติกาคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยไปทั่วเอเชีย และมีสถิติการขึ้นชกทั้งสองกติกาในระดับอาชีพมากถึง 43 ไฟต์ด้วยกัน โดยล่าสุดทางด้านของตะวันฉาย แชมป์โลกขวัญใจชาวไทย ได้เปิดเผยว่าตนเองเคยเห็นฝีไม้ลายมือในกติกาคิกบ็อกซิ่งของฟาบริซิโอ ที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดามาแล้วด้วยตาตัวเอง ในรายการวูหลินฟง WLF World Cup 2562 ที่ประเทศจีน ซึ่งทั้งสองต่างลงแข่งขันในรุ่นน้ำหนักเดียวกัน ผมเคยเห็นฟาบริซิโอชกคิกบ็อกซิ่งที่ประเทศจีนมาก่อนครับ เขาชกในรุ่นเดียวกับผม และเท่าที่ผมดูมา ผมคิดว่าเขาต่อยคิกบ็อกซิ่งได้เก่งเลยนะครับ เขามีพื้นฐานการยืนสู้ที่ดี และสไตล์การต่อสู้ของเขาเป็นมวยหมัดครับ ต่อยได้เร็วคมและออกได้ค่อนข้างหนักเลยครับ แม้ไฟต์นี้แฟนกีฬาการต่อสู้หลายคนจะมองว่า ฟาบริซิโอ คงคุ้นเคยแต่การสู้ในเกมนอนและคงยากที่จะปราบแฮ็กเกอร์ตีที่ผ่านประสบการณ์มวยไทยมามากกว่า แต่ตะวันฉายขอมองสวนกระแส โดยเชื่อว่าคู่นี้อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เพราะทางฝั่งของฟาบริซิโอ แม้จะเป็นรองเรื่องฝีมือแต่มีดีที่ความหนักของอาวุธมาทดแทน ไฟต์นี้ผมคิดว่าแฮ็กเกอร์ตีเอาชนะฟาบริซิโอไม่ได้ง่ายๆอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอน ถ้ามองเรื่องฝีมืออาจเป็นทางฝั่งแฮ็กเกอร์ตีที่ดูเหนือกว่าแต่ถ้ามองเรื่องความหนักผมมองว่า ฟาบริซิโอไม่เป็นรองครับไฟต์นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ส่วนตัวแล้ว ผมคิดว่าคู่นี้ยังไงก็ต้องมีนับครับต่อให้ชกนวมใหญ่ก็ตาม โดยบทสรุปสุดท้ายของการพบกันระหว่างฟาบริซิโอและแฮ็กเกอร์ตีจะออกมาหน้าไหน ใครจะได้เข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทที่ว่างไปครองและจารึกชื่อตัวเองในฐานะแชมป์โลก2ประเภทกีฬาลงบนหน้าประวัติศาสตร์ของ ONE แฟนกีฬาการต่อสู้พันธุ์แท้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงแฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยติ๊กเก็ตเมเจอร์ และติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onefc.com และ Instagram onegam